เขากำลังวางแผนที่จะทำอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เดอะฟูลพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ อ่อนโยนจริงใจ เซนซิทีฟ รักใครรักจริง มีความน้อยอกน้อยใจ มีความเสียใจ มีความคิดมาก มีความคิดถึง ตอนนี้เป็นอิสระไม่ได้ผูกมัดกับใคร เริ่มต้นใหม่เดินบนเส้นทางของตัวเองนะคะ มีเป้าหมายอยู่ในชีวิต มีสิ่งที่อยากทำ หรือว่าตอนนี้ชีวิตมีแค่งานกับงานตั้งหน้าตั้งตาทำงานก็ได้ ก่อนหน้านี้ในความรักความสัมพันธ์ น่าจะมีความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ มีปัญหามีประเด็นกับคนที่รัก คนที่รักทำร้ายความรู้สึกของคุณไหมนะคะ ก็เลยเหมือนกับมีการเลิกลา มีการลดสถานะกันก็ได้ ให้อิสระต่อกันก็ได้ ตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะไม่เหมือนเดิมนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อย หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม ควีนถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คิงถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนนิ่งๆเงียบๆ มีเหตุผล บุคลิกดูเป็นผู้ใหญ่หรือว่าจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณก็ได้ ชอบบงการ ชอบสั่งการ ชอบจัดแจงให้ทำนั่นทำนี่นะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเอาจริงเอาจัง แต่บางครั้งอาจจะจริงจังเกินไปแล้วก็จริงจังกับทุกเรื่องราว เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่หวังดี แต่ว่าบางครั้งสิ่งที่เขาทำอาจจะดูเหมือนบีบบังคับ หรือว่าบงการมากเกินไปนั่นเองนะคะ คนคนนี้มีความลับ มีบางสิ่งบางอย่างเก็บซ่อนไว้ด้วยนะคะ ภายใต้หน้านิ่งๆ ภายใต้ความจริงจังขึงขังเคร่งขรึมของเขานะคะ เรามาดูกันว่าเขาวางแผนที่จะทำอะไร คนดุคนชอบบงการ เจ้าบงการคนนี้นะคะ เขาวางแผนที่จะทำอะไรนะคะ เขาวางแผนจะทำอะไรกับคุณอีกนะคะ แปดดาบนะคะ มัดคุณไว้ พันธนาการคุณไว้หรือเปล่า คืนดี ง้อนะคะ ครอบครัวความรักกลับมาเป็นคนรักนะคะ แต่งงานนะคะ หรือว่าทำความรักให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีแผนการเยอะมาก แผนหนึ่ง แผนสอง แผนสาม แผนสี่ แผนสำรอง A B C D เลยนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้คุณกลับมาอีกครั้ง แต่ว่าการกลับมาในครั้งนี้เป็นการครอบครอง เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็นคนรัก เป็นความรัก ไม่ให้คุณไปไหนอีกเลย แล้วก็ไม่ให้คุณมีใครอีกเลย มัดคุณไว้พันธนาการคุณไว้เลยนะคะ พลังงานของคนคนนี้เป็นคนที่เจ้าบงการนิดนึง แต่ว่าความจริงใจ ความจริงจังของเขามีขึ้นอยู่กับว่าคุณรับความ คุณสามารถแบกรับความจริงจังของเขาตรงนี้ได้ไหมนะคะ อาจจะเป็นความจริงจังของเขาตรงนี้ก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดเจ็บปวดเสียใจตรงนี้ จนกลายมาเป็น The Fool ที่เป็นอิสระแล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ คนที่คุณรักจริงๆคุณก็รักเขามากๆ แต่เวลาอยู่ด้วยกันนานๆอาจจะรู้สึกอึดอัดหรือว่าโดนบังคับมากเกินไป เขานั่นเองนะคะที่กำลังวางแผนที่จะเอาคุณกลับไปแล้วก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณกลับไปเป็นของเขา เพื่อให้คุณดิ้นไม่หลุดแล้วก็ไปไหนไม่ได้อีกเลยนะคะ เขามีแผนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีแผนสำรอง A B C D เลยนั่นเอง หากว่าคุณอยากกลับไปนะคะ คุณเล่นตัวยังไงเขาก็สามารถเอาคุณกลับไปได้ แต่หากว่าคุณไม่กลับไป คุณจะต้องวางแผนที่จะรับมือกับเขาให้ดีๆนั่นเองนะคะ